สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายวันศุกร์นะคะ หลังจากที่เราพบกันไปรอบรอบเช้าแล้วเราพบกันไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ อ่า รอบบ่ายนะคะ รอบบ่าย รอบเช้าแล้วก็ปล่อยลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาเรา โอ้ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าสองแค่สองตัวเอง เด็ดๆไปแล้วนะคะ อ่ารอลุ้นตอนเย็นเนาะสิได้ล่ำสิได้ฟ้อนอยู่บ่จะได้เฮหรือเปล่านะคะ ขอให้ได้เฮขอให้ได้ฟ้อนได้ลำเนาะค่ะ แล้วเราก็ อ่ามาต่อกันด้วย หนึ่งเมษาคือรัฐบาลไทยนะคะ เราจะปล่อยรัฐบาลไทยอีกรอบนะคะ รอบนี้ก็คือเป็น อ่า น้ำมนต์ค่ะ
เลขขันน้ำมนต์เนาะ
รอบ เลขขันน้ำมนต์ เราทำมาจากอ่า ขันน้ำมนต์เราไปเอามาจากขันน้ำมนต์นะคะ ก็มีพระอาจารย์ทำนั่นแหละ
ค่ะ
เราก็ทำไม่เป็นหรอกเนาะแต่เราก็ไม่เอ่ยชื่อว่าอาจารย์องค์ไหนนะคะค่ะ
เอามาจากพระอาจารย์เนาะ
เราก็ เอามาให้ เอฟ ซี หลายหลายทางนะคะค่ะ ทางด้าน อ่าเดี๋ยวเราก็จะเราปล่อยขันน้ำมนต์ไปก่อนนะคะ เพราะว่าทำขันน้ำมนต์ได้เราก็ปล่อยไปให้ก่อนเนาะแต่ว่าถ้ารอบโค้งรอบสุดท้ายเราก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะค่ะ เผื่อบางทีก็มีอยู่แล้วโค้งสุดท้าย แต่รอบนี้ให้เอาไปให้เอาไปคำนวณให้เอาไปฝันหรือว่าให้เอาไป อ่า
เสี่ยงทายดูก่อน
เสี่ยงทายดูก่อนนะคะว่าเลขขันน้ำมนต์เรานะคะ จะตรงกับเลขของ เอฟ ซี ที่อ่าบางคนก็มีเลขอยู่ในใจตัวเองนะคะคอหวยมันก็อย่างนั้นแหละนะคะอ่าตรงนี้ก็จงใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะคะ เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะคะที่จะอ่า ให้รัฐบาลไทยนะคะ แนวทางวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ เรามาดูนะคะขันน้ำมนต์ของเรานะคะ อ่า เราจะจะให้ส่องตัวนี้ก่อน จะส่องโทรศัพท์ก็คงไม่เห็นชัดเนาะก็คงจะเขียนเอานะคะ นี่เราถ่ายมาจากขันน้ำมนต์นะคะ
ขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์เนาะ
จ้ะ ใช่และของพระอาจารย์ที่ทำขันน้ำมนต์ให้กับพวกเรานะคะ เราก็จะเขียนให้นะคะ
ถ้ายังไงก็ขอยืมโทรศัพท์ย่าหน่อยเด้อให้ดูทีละทีละทีละกล้องเนาะ
ใช่ ถ้ามันจะย้อน
ใช
เผื่อแบบเอฟ
แสง
ซี อาจจะมอง
อยากอยากจะดูขันน้ำมนต์เนาะ
เออเผื่อว่า
อ่า
เอฟ ซี จะมองไม่เหมือนกัน
อืมใช
ใช่
น้ำมนต์นี่คือ
่
ก็เหมือนโชคใครหมาน
จะ
อ่
มัน
ใช่
า
อืม
คือจะมองไม่เหมือนกันนะคะ
เหมือนสาวปานนั่นแหละ
อืม
ได้ยินไปได้ยังไงหนึ่งหนึ่งอะนะ
อืม
เออ
เขาบอกหนึ่งศูนย์นี่คือหนึ่งหนึ่งมั้ง
เออ
เออ นี่แหละ ก็คงคงพูดจริงนั่นแหละค่อยก็พูดจริงใช่เ
พูดจริงในคลิปก็จริงพูดจริง
อืม
พราะว่าถามค่อยก็เลยพูดพูดไปพูดไปแล้วก็เออ หลงได้พูดนะนะ
เออมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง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 ศูนย์
เอ อ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งน
อืม
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ะ เออใช่ก็หลงได้พูดไปเหมือนนะประมาณนั้นคิดได้อยู่อืม
โปะ
แต่นี่แหละมันก็เป็นดวงโชควาสนาแต่ละคนนะคะ
อืม
มันก็ไม่เหมือนกัน
ไหนขอดูโทรศัพท์ย่าก่อน
อ่า เอาเดี๋ยวเรามาเรามาดูตัวนี้ก่อนแล้วค่อยดูโทรศัพท์
อ๋อดูในสมุดก่อนเนาะ
อืม
ดูในสมุดก่อน
อ่ะพี่น้องดูในสมุด
จะเป็นแบบนี้
ใช่
ก่อนนะ
ที่ย่า ดูเนาะย่าจะเห็นเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่
อันนี้คือ
เฉลยออกมาให้ย่าหนิงเฉลยออกมา
ที่เห็นมาเนาะก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะสองเจ็ดหก
ใช่
สองเจ็ดเก้านะพี่น้อง
จ้า
ใช่
มาแบบนี้เลยเนาะ
เพราะว่าหกกับเก้าเนี่ยมันจะคล้ายกัน
อืมมันจะคล้ายกันนั่นแหละ
เนาะ มันจะมาจากตัวเดียวกัน
ใช่มันก็ แต่ก่อนคนผู้เฒ่าเขาก็บางทีก็ไม่รู้เนาะภูมิเนาะ
อืม
แม่น
ภูมินี่บอกว่าภูมิจะเหมือนเป็นตัวเดียวกันนะ เออก็ประมาณนี้นะคะแล้วแล้วแต่ว่า คนไหนจะแปลยังไงอ่าเดี๋ยวจะให้ดู เราจะให้ดู ในที่เราถ่ายจากขันน้ำมนต์มา บางคนก็แปลไม่เหมือนกัน
อาจจะเห็นไม่เหมือนกันก็ได้เนาะ
อาจจะเห็นไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ก็ชัดมากนะ ถ้าเราดูแบบนี้ก็ชัดมากเลย นี่ชัดจริง
อืม
อืมอืม
ๆ เอออ่ะให้เอฟซี
เป๊ะเลยอ่ะ
อ่ะเอาตาปาน
ดูสิ
ดูก่อน
ดูก่อน
อ่ะมาทางนี้ก่อน
จะดูก่อน
เออ
ทางนี้ไล่มา
อ่ะให้ให้แม่พี่ดูก่อนนะพี่น้องนะ
ดูตัวนี้เป็น
ก็พากันดูนะทีละคนทีละคนนะ
คน
จะได้ชัดๆนะชัดเจน
อีกรูปหนึ่งเหรอ
ชัดมาก
เนาะ
เห็นก่อน
มันก็ชัดมากๆเนาะ
มีกี่รูปเลื่อนเลื่อนอีกดูไหมพี่เลื่อนอย่างนี้
ฮะ
อ่าก็รูปเดียวนั่นแหละ
นี่เหรอ
เหรอ
แต่ว่าตัวใช่รูปเดียวแต่ว่าตัว
อ๋อรูปเดียวนี่ไงอีกรูปหนึ่ง
อ๋อ นี่
เออ
สองรูป
ไง
รูปหนึ่งแต่ก็รูปนี้ก็เป็นเก้าเหมือนกัน
อ๋อ
อืม
แหละท้ายน่ะ
จ้า
โอเค
ก็จากหกก็เป็นเก้า
โอเค
อะค่ะสปาน
ตัวเดียวกัน
อ่าสาวปานดู
ได้เห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ช่อง
ว่าสาวปานจะเห็นเหมือนย่าหนิงไหม
อ่ะ
โอ้แต่มันมันชัดเจนมากเลยเนาะ
ชัดเจนจริงๆ
ใช่
มันชัดเจนมากเลย
เพราะว่าลูกศิษย์บอกว่าเขียนให้ชัดๆหน่อยอาจารย์
อ่า
อื
ดูไม่ออกคนบอกงี้
ม
แต่เวลาถ้าไอเพื่อนแปลเพื่อนก็แปลเป็นสองเจ็ดหกสองเจ็ด
จ้ะ
อ่านะคะ เดี๋ยวมา
เก้า
ดูกันนะนะคะ
อ่า บางอ่าแต่ว่าก็ชัดมากเนาะ
ในช่องย่าหนิงเนาะ
เนาะ
อืม
ก็ชัดมาก
ชัดมาก
มันก็แจ่มแจ๋วเลยแหละนี่
เนาะ
ใช่
แชทเลยเป๊ะเป๊ะเลยนะ
ใช่ก็เป๊ะๆนะคะอ่า
อ่ะเดี๋ยวมาดู ในช่องช่างพงบ้างนะคะพี่น้อง
แบบคือไม่ต้องให้เดาเลยมันเป๊ะ
โอ้ไม่ต้อง
ใช่
เลย
ไปตีให้ยากเย็นเลยเนาะอันนี้เนาะ
ไม่ต้องไปตี
ใช่แต่
มัน
ใช่
ของบางที่ที่ทำมาแต่ก่อนครั้งก่อนที่เป็นเก้าแปดศูนย์น่ะไม่ชัดนะ
ชัดเจนมาก นะยะ
อืม
ไม่ชัดเราได้แปลเอาแต่นี่ชัดแท้ๆชัดจริงๆ
เนาะ
เนาะเหมือน
อืม
บางที
เขียนเอาเลยเนาะ
บาง
เหมือนเขียนเอาเลยใช่
เหมือนเขียนเอาเลย
งวดไหนนะที่เราได้ขันน้ำมนต์มามันก็ไม่ไม่ชัดแบบนี้เนาะไม่ชัดเท่านี้
เออไม่ชัด
อันนี้ชัดมากเลย
ตัวที่ชัดตัวที่ชัดๆน่ะ ตามปกตินะ จะออกเด้ตามปกติเด้ เออเหมือน
เลขเก้านี่เหมือนเลขหนึ่งไทยไหม
เออ
ดูเลขเก้าที่เหมือนเลขหนึ่งไทยไหมสองเจ็ดหนึ่งดู
เออสิเมียนเด้เนาะ
ดู ดูสิ
ดูตาสาวปานพี่น้องเอ
อ้าว
้
เอา
ย
สาวปานพาหมานแล้วเปล่า
ดูสิ อ่ะดูสิ ดูสิ เลขเก้าเหมือนเลขหนึ่งไทยเลย
เหมือนเลขหนึ่งไทยเหมือนเจ้าวาดนั่นแหละเออมันก็ใช่นั่น
ไม่แน่นะ ไม่แน่
เนาะเนาะ
แหละ
ไม่แน่
เนาะ
แต่ถ้าถ้า
เนาะ
อืมไม่แน่
เอฟซี ก็
อืม
ซื้อกันไว้ดีกว่า
เนาะ
อืมใครเห็นเป็น
เนาะ
สองเจ็ดเก้าสองเจ็ดหนึ่งเนาะ
ตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นเนาะ
ใช่ก็ต้องกันไว้
แต่เก้าแต่มาแน่นอน
อืม
อืมนั่นแหละ
เก้ามาแน่นอน
เพราะว่าถ้ามันเป็นหนึ่งทันทีนี่เจ้าจะอ๋อ
โอ
โอ้
เออนั่นแหละ
เพราะว่ามันขาย
มันนี่นะ
หนึ่ง
อืม
และยังไงก็สลับซับซ้อนหรือว่าเอาขึ้นเอาลงด้วยนะ
เพราะว่าเลขเก้ามันจะเป็นอย่างนี้
ใช่
เลขน้ำมนต์ครั้งก่อนก็เหมือนกันนะต้องขยับขึ้นขยับลง
เนาะ อือหือ
ไม่ได้เป๊ะๆเนาะภูมิที่ให้เป๊ะๆก็บางครั้งก็เป๊ะอยู่บางงวดแต่ส่วนมากส่วนมากจะได้ขยับเอาขยับหาอ่าขึ้นมั่งหนึ่งแต้มลงมั่งหนึ่งแต้มทีละ
อืม อืม
อือหือ
แต้มสองแต้มจะเป็นแบบนี้
มันคล้ายๆแบบว่าดวงเราจะมาไม่พร้อมกัน
ใช่
ใช่
คนในที่ซื้อเป็นอาจจะขยับอ่าตัวหน้าหรือตัวหลังประมาณนี้ก็อาจจะ
เอ อไปด้วยกันพวกเราไปด้วย
เป๊ะ
อืม
กันไปดูขันน้ำมนต์ด้วยกันบางคนดู
ใช่
บางคนนี่ชัดขนาดนี้ยังไม่ ดูไม่เหมือนเป็นตัวเดียวกัน
อืม
อ่าบางคนบอกว่าท้ายเหมือนกับเลขหนึ่งจังเลยอ่าก็เหมือนสาวปานเด้สาวปาน
อ่า
อืม
เออก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละคนมันมีอะไรที่อยู่ในอ่าภูมิของเราเนาะอันนี้ก็เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะ
อืม
มองไม่เห็นเพราะว่าถ้าที่จริงนะคะอ่านะคะที่จริงก็ อ่า ที่จริงเราก็จะโอเคนะคะเราก็จะติดตามไปเรื่อยเพราะว่าภูมิแห่งนี้นะคะที่เคยไปเอาไปเอามาขันน้ำมนต์นะคะค่ะก็ได้กับเพื่อนหลายรอบอยู่เนาะได้หลายรอบอยู่นะคะใช่ให้โชคแล้วก็ถ้าเราขยับเป็นได้เกือบทุกครั้งนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เพิ่นให้โชคเนาะเพิ่นให้โชคมาตลอด
โปรดใช้วิจารณญาณนะ
ขอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ